เอาละฮะเนื่องจากมีเหตุฉุกเฉินนะครับ กะว่า ให้เป็น part ที่18กันแล้วกันนะ เล่นต่อจาก part ที่17เลยนะฮะตอนนี้ ก็คือ ผมได้เข้ามาเที่ยวที่กอรีโซนะครับ แล้วปรากฏว่า มาเจอพี่ทหารก็เลยฟันเข้าไป3จวงแต่ว่าโดนยิงจนยิงนะ แต่เลือดไม่ลด สงสัยเกาะดี ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดีขนาดไหน โดนยิงเลยนะ วิ่งเข้าไปใกล้โดนจ้วงเลยจุ้ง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 มาเลย เนี่ย ยิงก่อนอาจจะได้เปรียบก็ได้ โอเค เฮ้ย ลูกไปโดนคนหลังเลยอ่ะ โอ้ยจะโหดไปไหม แล้วมันจะโหดไปไหม เราไปเช็คขวาสุดๆเลยก่อนที่จะเข้าไปที่ ในสโตร์นะครับ อัปเดต จริงๆนะครับจากปกติกอริโซมันจะเข้ามาไม่ได้เพราะว่าเกิด เป็นกำมันตะลองศอกกำมันรังสีอะไรก็ว่ากันไปนะ แล้วก็มีพายุศอกพายุทรายนะครับก็เข้าไปไม่ได้อีก ทางขวามีไหม ถ้าเป็นสุนัขก็ขวานจามแล้วกัน ถ้าเป็นคนก็ยิงนะครับ เราพยายามไม่เข้าไปเสี่ยงอันนี้ก็กดไม่ได้ นะครับ ยังไปได้อีกเรื่อยๆนิดนึง เจอหมาก็จ้วงนะครับ เจอหมาก็จ้วง2ตัว แต่ก็ติดบั๊ก ตัวหนึ่งครับก็คือ ไปยืนใกล้ๆหมาตัวที่ตายไปนี่ ไอตัวนี้ มันก็จะฟันไอตัว ที่ยังไม่ตายไม่ได้อะ เนี่ย เคย แล้วคราวนี้เราจะลองเข้าไปที่กอรี่โซดูนะครับ ในร้านค้า ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก โอเคยังไม่มีการอัปเดตหรือเพิ่ม สิ่งของเข้ามานะครับ โอเคอันนี้ ยัง โอ้ ไม่นะ ถูกอารมณ์มาแล้ว มีของอะไรให้เก็บไหม นี่ก็ไม่มีของอะไรให้เก็บ โอเค อันนี้เราจะเก็บหมดไปแล้วนะ เรียบร้อย นี่เขาเรียกว่าลนหาที่ตายจริงๆของแท้นะ เนี่ยเราไม่ตาย ไอ้ ขวดเปล่าก็ไม่ได้ สำคัญ สำหรับนักขายของเก่าอย่างเรา ไม่มีอะไรครับก็ เราก็มาได้นะครับ นี่ครับกอริโซ ก็มีทหาร3นะครับสุนัข2นะครับสำหรับ ในของกอริโซ ไปนะครับเราก็จะไปสำรวจ Hospital School ก็คือฐาน นะครับ โอเคตอนนี้เราก็สำรวจไปที่ กอรี่สโตร์ นะครับ แล้วก็ Blaze of Disaster นะครับ แล้วก็ Valley เรียบร้อย Ant Hill ก็เรียบร้อยครับ มีสองที่ก็คือ Hospital นะครับกับ School นะที่ เรายัง ไปไม่ได้เรายังไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยว part หน้ากันแล้วกันเนาะ เรามาสำรวจกันตอนนี้ภารกิจของผมก็ยังไม่ได้ขึ้นอะไร นะครับ task take อะไรก็ไม่ได้ หรือว่าต้องเริ่มเล่นใหม่ก็ไม่รู้นะ สำหรับใครที่ได้เริ่มเล่นใหม่ก่อนหน้านี้นะครับ เวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็ ลอง นะครับ ลองบอกผมดูหน่อยครับเผื่อผมอาจจะได้ไปเล่นใหม่เหมือนกันนะ ถ้าเล่นใหม่อีกทีก็คงจะตาเหลือกแหละ <laughs> โอเคครับสำหรับ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์เช่นเคยครับ ครับผมขอบคุณมากครับ